สวัสดีครับ ผมเป็นพี่น้องเพื่อนชาวงัวครับมื้อนี้ อ่าผ่านมาทางบุรีรัมย์นะครับ ช่องเป็นเก้า Channel สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่ง อ่าแม่พันธุ์เลือดร้อย สายพันธุ์ดีๆ หลายตัวครับอยู่นี่มีตัวใดแน่ตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับผมครับครับ
สวัสดีครับ อ่ารบกวนพี่แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผมผมชื่อเอ่อ วีรศิลป์วัชรธรรมพรนะครับชื่อเล่นชื่อแก่นครับผมครับ
ครับ ฟาร์มซื้อฟาร์มเฮาซื้อหยังครับอยู่นี่ครับ
เอ่อของผมเป็น เจ เค เอ่อไนโตรเจนเหลวครับ
อ๋อขายไนโตรเจนเหลว
ครับผมครับ
อ๋อครับ อันนี้อยู่นี่ของเขามีแต่แม่พันธุ์แม่นบ่ครับ
ครับอยู่นี่จะเป็นแม่แม่พันธุ์แม่บอกครับผม
อ๋อครับนี่เป็นเป็นเลี้ยงแม่บล็อกนะฮะ
ครับ
ผมมีพ่อพันธุ์นะครับฟาร์มนี่ แต่ว่าเราขายน้ำเชื่อเนาะ
ครับขายไนโตรเจนขายน้ำเชื่อขายอาหารงัวครับ
ขายนะ ขาย ครับ อืมเกี่ยวกับงัวมานี่เลยเลยครับ
ครับผมครับ
อ่าสถานที่ฟาร์มเขาตั้งอยู่หม่องใดครับนี่ครับ
เอ่ออยู่เอ่อสี่แยกบ้านมะเฟืองนะครับผมอยู่อำเภอพุทธิสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
อ๋อครับนี่ครับ พ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยู่ไกลแถวนี้ก็มาใส่บริการได้ครับ
ครับ
มาผมมีผ้า พี่พาน้องไปเบิ้งครับ นี่ตัวแรกเลยครับนี่ตัวตัวนี้ครับ
ครับผมครับ
ตัวเด่นของฟาร์มเลยเห็นป่ะครับนี่
ครับตอนนี้เป็นดาวประจำฟาร์มครับผมครับ
อ๋อดาวประจำฟาร์มนี่
ครับผม
แม่พันธุ์
ชื่อเอ่อเมษาครับผม
แม่เมษา
ครับเป็นบราห์มันเลือดร้อย ครับ
นี่ครับสีนี่ครับ
ครับเป็นโบทเข้มครับ
สีที่คนถามหานะครับนี่ครับ
ครับผม
แดงคนเห็นหลายแล้วครับ นี่สีนี่ครับ เขาเอิ้นสีกระต่ายหมอเนาะอืมนี่ครับ สายพันธุ์เพิ่นมากเลยครับ
เอ่อสายจะเป็นสายเอ่อวัวของพี่กบนะครับเอ่อเป็น
อืม
คอมันจะเป็นตัวเอ่อ สองเจ็ดเจ็ดทับหนึ่งครับครับ
ครับ
แม่จะเป็นสองสองห้าสองทับสองเป็นงัวในฟาร์มของเอ่อพี่กบทีเอสครับผม
อืมครับ
ครับ
มันได้ลูกตัวหนึ่งนี่ครับ
ครับนี่ลูกลูกตัวแรกครับผม <laughs> น้องปูเป้
ลูก น้องปูเป้ครับ
ครับผมอันนี้
ทับผสมกับตัวใดครับนี่
ไอ้ลูกของคารู้ครับผม
อืม
ครับ อันนี้ได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วครับผม
อ๋อเดือนหนึ่งตัวใหญ่เนาะ
ครับ
ตัวใหญ่ครับ นี่ได้แม่มาเต็มเต็มเลยครับ
ครับ
แม่เพิ่นโค้งสร้างนี่
ครับเชื่อง
น้ำเชื่อ น้ำเข่าครับ
ครับเป็นน้ำเชื่อแยกเพศครับน้ำเข่า
อ๋อ นี่ครับแข้งขามันพี่น้องเบิ้งครับกล้ามเนื้อ
ครับ
แข้งขากล้ามเนื้อโอ้ปานตัวผูครับ
ครับ หัวเท้าผูจะสวยครับ
ตัวตัวนี้ ครับ นี่ งัวช่วงกลางๆเนาะ
ครับผมครับเฟรมกลางครับ
ครับเฟรมกลาง เฟรมกลางครับแต่ว่ากล้ามเนื้อดีมากเลยครับ งัวแบบนี้เลี้ยงง่ายพี่น้อง กินนิดเดียวมันก็มีกล้ามเนื้อ
ครับ กินไม่เยอะครับ
ครับ นี่กกหางพี่น้อง กกหางใหญ่ๆหางยาวๆ เขาตำล่า ให้แม่พี่น้องเบิ้งตัว เต็มๆของเพิ่นก่อนครับ สีสวยครับ ทีนี้คนเริ่มถามหาสีแบบนี้นะ
ครับผม
ผมเบิ่งในกลุ่มในนั่นก็ คนถามหาสีก็ใต้หมอสีแบบนี้
ครับ อ่าช่วงนี้มันจะ หนาวๆสีก็จะเข้มเนี่ยถ้าถ้า
อืม
ห้อนเริ่มห้อนแล้วสีจะออกจางๆพวกนี้ครับ
ครับ อืมอีกจักน้อยเนาะช่วงเมษาเนาะ
ครับ ครับผม ยิ่งหนาวยิ่งดำอะไร
อัน
มันเป็นสีโบด
เพิ่นได้ลูกจักโตแล้วครับนี่ครับ
ครับลูกตัวแรกครับของแกครับ ครับ
นี่งัว เกิดในไทยนี่แม่นบ่ครับ
ครับงอในไทยครับ
เกิดในไทยนี่ครับน้ำเบอร์เพิ่นครับอยู่หูเพิ่นนี่
ครับ
กระบาลดีนะ
ครับ
แม่นี่ สวยครับ ได้มายังไงครับแม่นี่ครับ
อ๋ออ่าก็เอาอ่าซื้อต้อน้องน้องเขามาครับผม
อ๋อซื้อต่อเพิ่นมา
ครับเป็นว่า ตัวที่สองที่สามครับของฟาร์มนี่แหละ
อืมครับ
ซื้อเขามาทำ ครับซื้อมาตอนสิบสี่สิบสี่เดือนครับ
เพิ่นได้เข้าประกวดนี่ยังบ่ครับนี่
ครับไปเดินงานบุรีรัมย์ครับ
อ๋อ บุรีรัมย์
ครับ ประมาณสองปีที่แล้วครับ
อืม
รุ่นสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือน
จะเดินเดินรุ่นครับรุ่นคาบ
ได้รางวัลหยังมาบ่ครับ
อ๋อ <laughs> ได้ที่สองของกลุ่มซื่อๆครับ
อ๋อได้ที่สองโอเคแล้วครับที่สองก็ถือว่า งัวมันหลาย
ครับผม
ที่สองก็ถือว่าสวยแล้วครับนี่
ครับ เตรียมตัวแกดี
ครับ โอ้สมบูรณ์ครับพี่น้อง วัวตัวนี้แข้งขาใหญ่ปานตัวผู้ นี่ครับ ซื้อยังครับวัวตัวนี้บอกอีกเทียนึง
ครับซื้อน้องเมษาครับผมครับ
น้องเมษานี่ครับ โอเคครับ ผ่านไปหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เราเดี๋ยวออกมาให้เบิ้งครับ อวดโฉมทีละตัวทีละตัวเลยครับเบิ่งกัน ครับตัวที่สองครับ
ครับ
ตัวนี้ประวัติมากเลยครับผม
ครับชื่อน้องเบลล่าครับผมครับ
เบลล่า
ครับตอนนี้ท้อง สองสาม ใกล้กับหมดคลอดละ ครับ
ท้องยักเดือนแล้วครับ
อ่าท้องเก้าครับครับอีกสองสามมือครับ กำหนดคลอดแก
อ๋อ สองสามมือก็ที่คลอดแล้ว
แกเป็นลูกของวินเชสเตอร์ครับผม
วินเชสเตอร์อ๋อ
ครับแม่เป็นสายเอ็กซเรย์คน
อ๋อครับ
ครับ
วินเชสเตอร์เอ็กซเรย์ โอ้ตัวนี้ใหญ่ครับ
ครับ
นี่เต็มวัยแล้วนะจักปีแล้วครับนี่ครับ
ก็ว่าสามสามปีครับประมาณจะครับ
อืม
สามสามก็กล้วยแหละครับ
โอ้พี่น้องเบิ้ง
ครับ
ถ่ายครับ เบิ้งถ่ายเบิ้งแข้งเบิ้งขาครับโอ้ตัวใหญ่ครับ
สามประมาณสามสี่เนี่ยครับจำก็ผิด
อุ้มท้องตัวใดอยู่ครับนี่ครับนี่ครับ
อ่าอุ้มทองโนเบิลครับผม
โนเบิล
ครับโนเบิลโนเบิลนอก
น้ำเชื่อ น้ำเขา นี่ครับเพิ่งถ่ายครับ นี่เพิ่น อุ้มท้องอยู่ครับ
ครับ
อีกสองสามมือก็คลอด
ครับ กำหนดคลอดแกอยู่ประมาณนั้นครับ
นี่ครับ กระทู้ขา นี่ พาพี่น้องมาเบิ้ง งัวเลือดลอยครับ แม่พันธุ์เป็นยังไงซ้ำตัวผูหลดครับ ตรงนี้สูงใหญ่ครับ
ครับ
วินเชสเตอร์ ตัวนี้ก็ ซื้อมาแล้วเนาะครับ
ครับผม ครับ
ตัวแรกของฟาร์มเริ่มด้วยนี่
แม่ครับตัวนี้ตัวแรกของฟาร์ม
ตัวนี้
ครับ
งัวเลือดลอยตัวแรกของฟาร์ม หนัง พี่น้องหนัง หนังหนาครับ ไอ้น้ำเชื้อที่ผสมไว้แยกเพศบ่ครับนี่
ครับอ่ารวมเพศครับผม
อ๋อรวมเพศ
ครับผม
งัวเกรดนี่คือตัวผู้ก็ได้ตัวแม่ก็ได้
ครับ ใจก็อยากได้ตัวแม่เหรอครับ
ครับ <laughs> แม่พันธุ์ก็ดี
ครับ
นี่กระดานหลัง เบิ้งกระโหนก ตัวผู้เลยครับ โอ้พี่ พี่น้องเบิ้งลำตัวตอนเพิ่นยืน เพิ่นยืน เต็มที่ของเพิ่นมันสียาวเลยครับ ลำตัว โอ้นี่พี่น้องเอ้ย งามครับ นี่ครับโอ้ลำตัว แม่นี่ คือว่างาม
ถึงว่าเฟรมเฟรมกลางไปถึงไงครับ
อืม เฟรมกลางไปถึงเงี้ย
ครับ
นี่ครับ ลูกออกมาดิไปไกลไปฝุ่นนี้เนาะเฟรมใหญ่ไปฝุ่นนี้เนาะ
ครับเพราะก็อยากให้ให้มันหนาประมาณนี้แหละครับ
อืม นี่สมบูรณ์ขึ้นไปเรื่อยพัฒนาขึ้นไปเรื่อย นี่แทบ ก็ต้องพัฒนายังหลายแล้วนะ
ครับ
ตะโค้งสร้าง หนา จบเลย โอ้นี่พี่น้องเบิ้งหนัง งัวหนังหนาวันนี้มีรอยย่นเห็นจังซี่เหรอครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวที่สองซื้อยังก็ครับตัวนี้
เบลล่าครับผม
เบลล่า สายวินเชสเตอร์ครับลูกสาววินเชสเตอร์ โอเคครับเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับ